สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม SausageMan ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ OverTopup ร้านที่ให้บริการเติมเกม SausageMan ราคาถูก ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อในเกมเท่านั้น นอกจากนี้ OverTopup ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเช่นกัน เติมถูกเติมไวและที่สำคัญปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลย เพจแท้จะต้องมีผู้ติดตามหลักแสนคนขึ้นไป ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTK Zleep Channel นะครับ กลับมากันในเกม Sausage Man อีกเช่นเคยนะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลย หลังจากที่เราสุ่ม ร้านค้าแผ่นเสียงแพ็คใหม่ไปแล้วกันเนาะ เราจะมาทำการสุ่มแพ็คอีกแพ็คหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่แบบผมบอกได้เลยว่าเข้ามาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งจะมาทำคลิปนะ ไม่ชักช้าไปที่กิจกรรมเลย นี่นะ เข้ามาจากโอ้โห เปิดมาหน้าแรกก็นี่เลย กิจกรรม Sausage Man X My Friend Rabbit ก็จะเป็นให้แบบทุบไข่นะเสี่ยงโชคเอาว่าเราจะได้อะไรนะ ก็ไอเทมก็มีประมาณนี้เลยเนี่ยตามด้านข้างนะ จริงๆมันมีไออะไรวะอาวุธฟาดอะนะที่มันแจกมาแล้วนะ แต่ว่าก็นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูอาวุธฟาดอาวุธฟาดอันไหนว่าที่มันแจกนี่เลยนี่เลยนะ เป็นที่ดูดซ่วมนะอันนี้เลยที่ก่อนหน้ามันแจกมาแล้วนะ ผมก็กดรับไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เคยมาสุ่มอันนี้เลยนะ พวกตีไข่เนี่ยก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการสุ่มทั้งหมดเลย ก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ่อจะได้ชุดนี้แล้วหยุดจะได้ชุดนี้แล้วหยุดผมจะตีให้หมดเลย อันดับแรกมาดูของแรกมีอันเดียวนะ ก็จะเป็นชุดกระต่ายน้อยตัวนี้เลยเสื้อฮูด My Friend and Rabbit ถามว่าน่ารักไหมไม่ได้น่ารักนะ แต่ว่าก็ได้เก็บไว้สะสมก็ยังดี อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะ ก็จะมีแบบกระต่ายน้อยสีชมพูติดไว้บนหัว แล้วก็ท่าทางอันนี้ เป็นไง นี่ นี่เป็นไง ทักทายกันแบบเพื่อน อ่า bubble นี่เลย bubble ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มากโอ้ย bubble เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีประมาณสี่หนึ่งสองสาม สี่อันเลยนะ bubble อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่ใช่ bubble เหรอ อีโมจิ collab my friend มันคืออะไรอะแพ็คอีโมจิการแชทเฮ้ย อันนี้คืออะไรท่านผู้ชมผมผมไม่ไม่เข้าใจ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอมยิ้มนะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็เป็นดอกกุหลาบนะมีประมาณนี้เลย ไอเทมก็ไม่ได้เยอะมากนะ ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้แบบ candy หรือว่ากุญแจแดงลูกอมอะไรในการเปิดนะ คือใช้เงินจริงๆซื้อนะเนี่ยว่าสิบบาท มันเขียนว่าสามครั้งแรกได้รับส่วนลดสุดคุ้ม ก็คือสามครั้งแรกจะสุ่มคือสิบบาท แต่ครั้งต่อไปไม่รู้กี่บาทนะ แต่ว่าผมเคยสุ่มไม่รู้มันเป็นเกมบั๊กหรือเปล่านะ คือแบบมันก็สิบครั้งสิบไม่ใช่สิบครั้งดิสิบบาทตลอดเลยนะ ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเรา ทำการสุ่มกันทีละครั้งเลย โอเค ครั้งที่หนึ่ง ก็ไหนๆเราก็เหมาอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรผมอยากเล่นกับดวง คือแบบถ้าชุดออกไปก็ยังดีนะ ก็ก็แปลว่าเราดวงดีไง ไปอันกลางเลย บึ้ม ปัง โอ้โห bubble โอเค ก็ของ ของธรรมดา นะ ต่อกันที่ครั้งที่สองนะ โอเค ก็ทุบ เล่นเป็นเล่นมุมก่อนดีกว่า มา เล่นมุม ไป ปัง โอ้ ได้แต่อะไรเนี่ย ครั้งที่สามไปกันอย่างรวดเร็วก็ทิกมุมไปก่อน บึ้ม บัง โอ้โห bubble เอ้ย อันเดิมปะเนี่ย อันเดิมปะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ไม่โอ้เมื่อกี้นึกว่าอันเดิม เนี่ย มันคล้ายๆกันเลย เออ คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน โอเค ขยับขึ้นมาเป็น สิบเก้า บาทแหละ แสดงว่าครั้งนั้นเกมของผมบั๊กแน่เลย ว่าผมจำได้ผมเคยสุ่ม สิบ บาททุกครั้งเลย ครั้งที่สี่ครับท่านผู้ชม ทำการสุ่มไป แล้วก็จิ้มๆไป มั่วๆ บึ้ม นี่ ได้ชุดแล้ว สี่ครั้ง สี่ครั้ง ถือว่าดวงดีนะ ดวงดีมากเลย ได้สี่ครั้งได้ชุด โอเค ไหนๆก็ได้ชุดแล้ว เรากดแต่งกายทันทีไปเลย แต่งไปเลย นี่นะ จะได้ไม่ต้องไปแบบออกไปเข้าแล้วแต่งใหม่นะ เฮ้ย มันมีแค่ส่วนบนเหรอ น่าจะมีแค่ส่วนบนนะ ส่วนล่างไม่มี พวกกางเกงรองเท้าไม่ไม่มีให้นะ มาต่อกันในแพ็คที่ห้านะ ก็เราทำการสุ่มมุมต่อเล่นให้หมดเลย บึ้ม ได้อะไร อ๋อ เนี่ยมันคืออะไรท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวสุ่มเสร็จเราน่าจะไปลองลองเช็คดูนะว่ามันคืออะไร ผมมันไม่ มันไม่ได้เขียนว่า bubble นะ มันเขียนอีโมจิเหรอ โอเค ต่อกันครั้งที่หก ครั้งที่หกก็เล่นทางขวาดีกว่า เอาขวาให้หมด บึ้ม ก็เป็น bubble เหมือนเดิม ตอนนี้ของที่เราขาดก็จะมีส่วนหัวแล้วก็ อืม อันนี้นะ หัวแล้วเป็นของดีด้วยเรายังไม่ได้เลย โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราสุ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตังค์หมด <laughs> เพราะผมมีงบไว้สำหรับแบบสุ่มแพ็คนี้ คือตอนแรกอะผมกะแบบว่า อืม คือผมก็มาต้นคลิปเราพูดว่าเราจะสุ่มให้หมดนะ แต่ว่าที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าผมนึกว่ามันจะเป็นบั๊กไง คือแบบสิบบาทไปเรื่อยๆอ่ะ เออ ก็แต่อันนี้มันเป็นสิบเก้านะ ก็ทำให้แบบว่าเกินงบไปนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้มาสุ่มให้ดู แต่ว่านั่นแหละ นอกรอบผมก็ไปเหมาอยู่ดีแหละ เออ ก็โอเค ก็ทิ้งไว้เหลือไว้สามแพ็คแล้วกัน อย่างน้อยเราก็ได้ชุด อ่า น้องกระต่ายมานะ ชุดหนึ่ง นี่ก็ถือคู่กับปืนใหม่ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เรา เราไปแต่งกางเกงให้น้องดีกว่านะ น้อง น้องไม่มีกางเกงใส่ อ๋อ มันเป็นเซตเลย มันไม่ได้แบบแยกเป็นส่วนหัวส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเซตให้เลยนะ โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมไปแต่งตัวให้น้องนะ ก็เพิ่มแค่กางเกงกับรองเท้ากระต่ายให้น้องนะ จะได้แบบ เอ่อ ดูน่ารักน่ารักดี ทีนี้ bubble ตรงนี้ เอ่อ เราได้ bubble มาทั้งหมดสามชิ้นนะ ก็เป็นนี่เลย นี่นะ bubble สามอัน ทีเนี้ย ไอ้เมื่อกี้เราได้มันคืออะไรอ่ะ ท่านผู้ชม มันเขียนว่าช่องแชทเหรอ มันคืออะไรท่านผู้ชม ผมหาไม่เจออ่ะในเนี้ย อืม เดี๋ยวผมขอทิมอีกทีหนึ่งนะ อีโมจิ collab my friend rabbit อันนี้ไม่รู้อ่ะ ท่านผู้ชมถ้าใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกคอมเมนต์กันได้นะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่มาสุ่มได้ไม่หมดนะ เพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะแบบหายบั๊กแล้วไง เออ เขาแก้แล้วเขารู้ทันนะเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับตอนนี้ไปก่อนแล้วเจอกันตอนต่อไป